สวัสดีจ้า สบายดีมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเนาะ ก็คือเมือง Victoria เนาะ จากเมืองแคมบริเวอร์ไปก็ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ อันนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วเด้พี่น้อง เริ่มสิเข้าตัวเมืองแล้วเด้ บัดทีนี้เฮาก็มาฮอดเมือง Victoria แล้วเนาะพี่น้อง แถวนี้ก็สิมีแต่ตึกเก่าเนาะพี่น้อง ส่วนหลายเนาะ มันเป็นโซนท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง คนก็สิย่างสวนเสนกันเนาะ หลังจากที่เฮาจอดรถแล้ว เฮาสิเอากระเป๋าไปไว้โรงแรมก่อนเนาะ บัดทีนี้พวกเฮาก็พากันมาย่างเล่นแคมทะเลเนาะ ได้ยินเสียงเครื่องบินบ่พี่น้อง เขาก็สิพานักท่องเที่ยวบินรอบๆ บัดทีนี้พวกเฮาก็เลยว่าพากันไปกินข้าวเที่ยงก่อน จั่งมาย่างเลาะใหม่ จั่งไปย่างอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็สิเป็นโรงแรมเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิบ่อนเก็บพวกไวน์เขาเนาะ
หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ ข้อยก็ย่างเข้ามาร้านขายสบู่เนาะพี่น้อง มันจะมีพวกแชมพู พวกสบู่ พวกยาสระผมเป็นก้อนเนาะ เขาเฮ็ดจากสมุนไพร แต่ว่าแพงๆ ก้อนหนึ่ง 700-800 พู้นเด้ หลังจากเฮากินข้าวแล้วเนาะ เข้าร้านสบู่แล้ว เฮาก็พากันขึ้นมาโรงแรมเนาะพี่น้อง ขึ้นมาเช็คอินเนาะ หลังจากเช็คอินแล้วพี่น้อง ซุมเฮาก็สิพากันไปไชน่าทาวน์เนาะ ไชน่าทาวน์นี่ก็สิมีแต่ร้านอาหารพี่น้อง
สองข้างทางนี่ก็สิแม่นร้านอาหารเบิดเนาะพี่น้อง
ของกินหลายแฮงพี่น้อง เสียดายเด้พี่น้อง
อันนี้โซนนี้ก็สิเป็นอาหารเวียดนามเนาะ
พอมันเป็นไฟแดงแล้วมันก็สิยกขึ้น พอมันเป็นไฟเขียวแล้วมันก็เอาลงเนาะ รถก็ข้ามมาได้เนาะ ซุมเฮาก็สิย่างลงไปทะเลเนาะ
Come here. Come here, come here. You wanna smell? You like it? Smell? Smell it.
พวกเฮาก็สิพากันมาย่างเลาะทะเลเนาะพี่น้องบัดนี้ พวกเฮาก็สิพากันย่างเลาะทะเลไปเบิ่งตึก Parliament เนาะพี่น้อง ไผมาเมือง Victoria ก็ต้องมาเบิ่งตึก Parliament เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันงามเนาะ สองนางเพิ่นก็สิย่างนำหน้าเฮาก่อนเนาะ
เครื่องบินนี่ก็จอดเป็นแถว เขาก็สิพานักท่องเที่ยวบินรอบเมืองเนาะ
ตึกที่เฮาเห็นใหญ่ๆนี่เนาะพี่น้อง ก็สิเป็นโรงแรมเนาะจ้ะ มื้อนี้คนหลายแฮงพี่น้อง คนหลายหลาย มันเป็นวันเสาร์นำเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเรือแท็กซี่เนาะพี่น้อง เขาก็สิพาเฮาเลาะรอบๆเนาะ อากาศก็สิเป็นครึ้มๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันบ่ค่อยดีเนาะ มีฝนนำจักหน่อยบางมื้อนะ
Yeah, you can give to him.
ฮอดตึก Parliament แล้วจ้า งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันเนาะจ้ะ อยากเข้าไปเบิ่งทางในเด้ แต่ว่าเฮาบ่ได้จองไว้เนาะ เต็มก่อนว่าซั่น บาดทีนี้เราก็ข้ามมาแล้วเนาะ เราก็เข้ามาเบิ่งใกล้ๆเนาะ มันก็งามเดะเนาะ Parliament Building เนาะ สะออนดอกไม้ทางนี้พี่น้อง งามงาม ดอกใหญ่ใหญ่ ตอนแรกก็ว่าสิพากันนั่งรถม้าเนาะ ขี่รอบๆตึกนี่เนาะ เอาไปเอามาเลยบ่ได้ขี่จ้อยพี่น้อง มื้อนี้เราโชคดีพี่น้อง เราได้มาเห็นแต่รถคันเก่าๆเนาะ รถโบราณเนาะ มื้อนี้เขารวมโตกันเด้ เราก็ หลังจากเราไปเลาะมาแล้วเนาะพี่น้อง ตรงกันข้ามโรงแรมเราเนาะ ก็สิเป็นห้างเลยเนาะนี่เนาะ ที่เราถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่เนาะ เพราะว่าโซนนี้ก็สิเป็นโซน walking เลยเนาะ ถนนอยู่นี่ก็สิเป็นถนนคนเดินเนาะ ช่วงค่ำเด้อ 6 โมงแลงคนย่างหลายหลาย ตกค่ำมาเนาะพี่น้อง เราก็พากันมาเบิ่งตึก Parliament Building เนาะ เพิ่นเปิดไฟยามกลางคืนเนาะ งามเด้พี่น้อง คนก็หลายหลาย รถโบราณโชว์ก็แถวนี้ก็เต็มอยู่ คนอยู่จุดนี้ก็หลายหลายเด้พี่น้อง ยืนถ่ายรูปกันเด้ มันเป็นวิวที่งามเด้วิว อันนี้ก็สิเป็นบาร์เนาะพี่น้อง มื้อต่อมาเนาะพี่น้อง เราก็เดินทางกลับเนาะ เราก็เลยแวะข้างทางเนาะ ถ่ายเอาวิวงามๆมาให้ ฝากติดตามคลิปต่อไปแหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า สบายดี